จากพระปฐมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงตรัสไว้ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกความว่า เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระองค์จึงทรงตั้งมั่นที่จะปฏิบัติพระราชกรณียกิจตามรอยสมเด็จพระบรมราชบูรพการีในเรื่องต่างๆ อย่างต่อเนื่องเรื่อยมา กระทรวงพาณิชย์ได้มีการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อช่วยให้ราษฎรมีความกินดีอยู่ดี สามารถพึ่งพาตัวเองได้ และเป็นการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืน เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา 28 กรกฎาคม 2567 กระทรวงพาณิชย์จึงได้รวบรวมผลการดำเนินงานของกระทรวงเพื่อดำรงไว้ ซึ่งการสืบสาน รักษา ต่อยอด อันเป็นที่ประจักษ์และยอมรับของชาวไทยและชาวต่างชาติ อาทิ ด้านทรัพย์สินทางปัญญา ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงสนพระทัยและมีพระปรีชาสามารถด้านการกีฬา จึงทรงต่อยอดงานประดิษฐ์เพื่อประชาชน ผ่านการออกแบบและสร้างสรรค์งานที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาให้กับพสกนิกรไทย อันได้แก่ รถจักรยานสำหรับผู้พิการทางแขน โดยเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2559 กระทรวงพาณิชย์ โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา ทูลเกล้าถวายหนังสือสำคัญประกอบด้วย อนุสิทธิบัตรที่แสดงถึงการประดิษฐ์รถจักรยานสำหรับผู้พิการทางแขน สิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์ อุปกรณ์บังคับเลี้ยวสำหรับรถจักรยาน เครื่องหมายการค้าร้านจักรยานสุขสำราญ หนังสือรับรองการแจ้งข้อมูลลิขสิทธิ์ประเภทงานจิตรกรรม ชื่อผลงาน Happy Biking นับเป็นแบบอย่างที่กระตุ้นให้คนไทยมีแรงบันดาลใจในการคิดค้นสร้างสรรค์นวัตกรรม อันเป็นประโยชน์ต่อประชาชนอย่างแท้จริง ด้านการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการยกระดับราคาสินค้าเพื่อสร้างรายได้ให้เกษตรกรมาอย่างต่อเนื่อง อาทิ กระท้อนทองใบใหญ่บางเจ้าฉ่า ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานอันแน่วแน่ ในการสร้างความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืนให้แก่ราษฎรไทย ดังจะเห็นได้จากพระเมตตาที่มีให้แก่ราษฎรจังหวัดอ่างทอง ที่ทรงปลูก พร้อมทั้งพระราชทานพันธุ์กระท้อนทองใบใหญ่บางเจ้าฉ่า เพื่อสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร ได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีอย่างยั่งยืน ซึ่งกระทรวงพาณิชย์โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญา จึงได้ขึ้นทะเบียนกระท้อนทองใบใหญ่บางเจ้าฉ่า เป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2567 มะนาว หนึ่งในสินค้าเกษตรสำคัญที่มักจะประสบปัญหาราคาตกต่ำในช่วงฤดูฝน กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน จึงเข้ามารับซื้อผลผลิตมะนาวในราคาตลาด เพื่อรักษาเสถียรภาพราคา โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา ทำการแปรรูปเป็นมะนาวผง ซึ่งสามารถเก็บรักษาไว้ได้นาน และมีคุณภาพดี ด้านการส่งเสริมผู้ประกอบการ กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมด้านการตลาดให้แก่เกษตรกร และผู้ประกอบการ เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศ เช่น เกษตรกรและสหกรณ์โคนม ในโครงการพระราชดำริ กระทรวงพาณิชย์โดยกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ได้เสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเรื่อง FTA และการค้าระหว่างประเทศให้กับเกษตรกรและสหกรณ์โคนม เพื่อสร้างความแข็งแกร่งของอุตสาหกรรมนมของไทย รวมถึงการคงไว้และสานต่ออาชีพเลี้ยงโคนม ผู้ประกอบการและวิสาหกิจชุมชนด้านอัญมณีและเครื่องประดับ กระทรวงพาณิชย์ได้สืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงให้ความสำคัญในการสืบสานต่อยอดความเป็นไทย นำไปสู่การพัฒนาที่มั่นคง สมดุล และยั่งยืน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาอย่างต่อเนื่อง กระทรวงพาณิชย์โดยสถาบันวิจัย และพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ ได้เข้าไปพัฒนาสินค้าภูมิปัญญาท้องถิ่น และส่งเสริมการใช้วัสดุจากท้องถิ่นเพื่อสร้างเอกลักษณ์ และเรื่องราวทางวัฒนธรรมนำไปสู่การสร้างรายได้และความเข้มแข็ง ให้แก่ภาคอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับต่อไป จากโครงการต่างๆที่กล่าวไป เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า การดำเนินงานโครงการต่างๆ ของหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงพาณิชย์ เป็นการสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงตั้งมั่นตามรอยสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์เป็นอย่างดี ทำให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น ด้วยพระวิสัยทัศน์รอบด้านที่เปี่ยมล้นของพระองค์